สวัสดีครับ เอ่อ ระยะเวลาก็ผ่านมา อ่า เข้าเดือนที่หกนะฮะ เข้าเดือนที่หกแล้ว ระบบเครื่องยังไม่มีปัญหานะครับ ระบบเครื่องยังไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าเปลี่ยนอะไหล่ไปหนึ่งตัวนะฮะ ก็เคลมประกันไปนะครับ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะฮะ ก็จะเป็น อ่า ยางกันซีลน้ำมันนะครับ เป็นยางกันซีลน้ำมัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน ปึ๊บ โอ้ อาจจะ อ่า มันอยู่ตรงนี้ฮะ เปลี่ยนไปหนึ่งครั้งนะฮะ เปลี่ยนไปหนึ่งครั้ง เนื่องจากว่าน้ำมันมันซึมนะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ระบบเบรกนะครับ ระบบสตาร์ทมือยังปกตินะครับ ยางยังสภาพเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ล้างนะครับ ไม่ค่อยได้ล้าง ลุย ลุยน้ำฝนมาแล้วฮะ <laughs> ลุยน้ำท่วมไปสักพักนะครับ ก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็หลังจากน้ำท่วม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการว่าไอตัวเครื่องยนต์มันมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะไปพบกันใน อี พี ห้า อ่า ใน อี พี หน้านะฮะ ใน อี พี หน้านะครับ ทีนี้ก็ได้มีการติดแคปซูลนะครับ ตัวแคปซูลของ อ่า เขาเรียกว่าภาษีนะครับ เรียกภาษีเข้าไป ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ผ่านมา ห้า เดือนก็ไม่ค่อยได้ขี่นะฮะ ไม่ค่อยได้ขี่เลย สภาพเบาะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ระบบโช้คต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ